ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ทีมชาติไทยได้แนวรับสารพัดประโยชน์คนใหม่อิมพอร์ตจากยุโรปเลยนะการนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้แนวรับสารพัดประโยชน์เพิ่มเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนอิมพอร์ตจากยุโรปเลยสำหรับทาง โจนาธานเข็มดีแนวรับลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่เพิ่งจะเปิดสู่ไทยลีกครั้งแรกร่วมทีมสโมสรราชบุรี FC โดยแนวรับไว้ปีรายนี้ประเดิมเกมแรกให้กับทางราชบุรี FC ไปแล้วการลงสนามในครั้งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่อย่างใดแต่เขาถูกส่งลงสนามตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งนี่คือบทบาทใหม่ของเขาเอาไปเอามาโจนาธานนี้จะกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ไปซะแล้วนะฮะในแนวรับโดยปกติทางโจนาธานนี้จะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งสโมสรล่าสุดที่เดนมาร์กเนสเวตโบคัพก็จับโจนาธานเข็มดีไปเล่นเป็นแบ็คขวาอย่างต่อเนื่องเขาก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยงานนี้ทัพช้างศึกได้แนวรับสารพัดประโยชน์เข้าสู่ทีมเพิ่มอีกหนึ่งคนเซนเตอร์แบ็กก็ได้แบ็คขวาก็ได้แถมล่าสุดยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้เรียกว่าสารพัดประโยชน์เช่นนี้รับรองช่วยทัพช้างศึกได้เยอะอย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็เลื่อนตำแหน่งนะฮะเจ้าหนูโจนาธานเข็มดีก็ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องหนูคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ปิยพงษ์ตำนานทีมชาติไทยเผย2ทีมชุบตัววิลเลียมไวเดอร์โซนะ โดยอีกหนึ่งนักเตะลูกครึ่งไทยบนเวทีไทยลีกที่กำลังน่าเป็นห่วงสำหรับทางวิลเลียมไวเดอร์โซมิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 21 ปีที่เล่นในทั้งกลางตัวรับและก็มิดฟิลด์ตัวกลางเขาตัดสินใจย้ายจากทางฮัมเบอร์บรี TFF ทีมในลีกสวีเดนเข้าสู่ทัพสิงห์เจ้าท่าที่ประเทศไทยหลังจากย้ายมาก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันทั้งที่ก่อนหน้านั้นจะย้ายมายังเป็นไทยลีกเขาฉายแววได้อย่างน่าทึ่งมาแล้วกับทีมชาติไทยชุดU23 ปีแต่ล่าสุดนั้นปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยเปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงวิธีการแก้ที่จะช่วยให้วิลเลียมไวเดอร์โซกองกลางแห่งอนาคตทีมชาติไทยรายนี้เพื่อจะกลับมามีฟอร์มโดดเด่นกันอีกครั้งทางตำนานทีมชาติไทยคนนี้ชี้ชัดเลยนะว่าเขาจำเป็นจะต้องมีอาจารย์ที่คอยชี้แนะสั่งสอนทุกๆวันเนื่องจากเขายังอายุน้อยอยู่โดยอาจจำเป็นจะต้องส่งยืมตัวไปให้กับทางโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคชุบตัวที่ทางโปลิศเทโร FC หรือไม่ก็ยืมตัวไปที่นครราชสีมามาสด้า FC ให้โค้ชโจคอยสั่งสอนซึ่งโค้ชทั้งสองคนนี้มีจุดเด่นการทำหน้าที่ในการปลูกฝังวิธีการเล่นให้กับผู้เล่นเยาวชนได้เป็นอย่างดีจะช่วยเรียกฟอร์มการเล่นรวมไปถึงช่วยยกระดับเซนส์ศักยภาพวินเลียนไวเดอร์โซออกมาได้ดีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะปิยพงศ์ก็ได้บอกเอาไว้เช่นนี้นั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ AK9 กองหน้าทีมชาติไทยสตาร์ตัวจริงช่วยตรังกานู FC ทุบทีมไทยนะ โดย AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ที่ประเทศไทยตรังกานู FC พบกับทางบางกอกกราส FC โดยเกมนี้อดิศักดิ์ไกรสอนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่กันที่ 0-0 เข้าสู่ครึ่งหลังจบเกมตรังกานู FC ต้นสังกัดของอดิศักดิ์ไกรสอนมาได้ 2 ประตูรวดนะฮะจากทางอีวานมามุดและก็ฮาบิฟฮารูนจบเกมชนะไป 2-0 ในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปตรังกานู FC เนี่ยมีคิวพบกับทาง OB Odense BK ทีมจากลีกสูงสุดเดนมาร์ก 12 กุมภาพันธ์ที่สนาม BG Stadium จำหน่ายบัตรเข้าชม 100 บาทแฟนบอลไทยเตรียมชมอดิศักดิ์ไกรสอนพบกับนักเตะรุ่นน้องทีมชาติไทยนิโคลัส มิโคสันครั้งแรกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สะเทือนอาเซียนเลยนะทีมฝรั่งเศสจ่อจะคว้าตัวเหงียนกวงไห่ซุปตาเวียดนามไปร่วมทีมหลังจากทางเหงียนกวงไห่แข้งแห่งความหวังแห่งวงการฟุตบอลเวียดนามสามนัดหลังสุดบนเวทีลีกเดอร์ของฝรั่งเศสกับทางต้นสังกัดของโป FC ได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่2นาทีไม่โดนบอลแม้แต่ครั้งเดียวล่าสุดสื่อในเวียดนามรายงานข่าวว่าตอนนี้มีทีมในฝรั่งเศสลีกระดับ 5 การตัวเหงียนกวงไห่ซะแล้วครับหลังกวงไห่ลงไปโชว์ฟอร์มกับทางโป FC ชุดสำรองช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลงสนามไปทั้งสิ้น 82 นาทีถึงแม้จะไม่สามารถช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ก็ตามทีงานนี้ถึงคราวที่เหงียนกวงไห่จะต้องตัดสินอนาคตครั้งสำคัญจะนั่งสำรองกับโป FC หรือจะไปลุ้นเป็นแกนหลักให้กับทางทีมในลีกระดับ 5 ของฝรั่งเศสกันแน่งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เป็นเรื่องซะแล้วซีเกมจอไม่ได้แข่งกุนขแมร์เหลือเป็นแค่3ชาติในครั้งนี้เอาไปเอามาซีเกม 2023 อาจจะไม่ได้จัดการแข่งขันกุนขแมร์ซะแล้วหลังจากมีประเด็นร้อนกันมาอย่างยาวนานตอนนี้เหลือเพียงแค่3ชาติเท่านั้นที่ส่งชื่อเข้าร่วมอย่างเช่นกัมพูชาสปป.ลาวและก็เมียนมาซึ่งนั่นจะทำให้กุนขแมร์ในซีเกมอาจจะจัดการแข่งขันไม่ได้เนื่องจากอาจจะมีชาติเข้าร่วมการแข่งขันไม่ครบ4ชาติตามกฎซึ่งทางสมาพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า IFMA แถลงจุดยืนขององค์กรไม่สนับสนุนกีฬากุนขแมร์ที่เตรียมบรรจุในการแข่งขันซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา โดยดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณประธานสมาพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติเปิดถึงประเด็นนะฮะดังกล่าวโดยระบุนะว่าสาเหตุที่ประเทศไทยไม่สามารถส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในศึกซีเกมครั้งที่ 32 ในครั้งนี้ได้เพราะไม่เป็นไปตามกฎระเบียบของสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติโดยสมาคมไม่สามารถส่งกีฬามวยไทยไปแข่งขันกีฬาที่ไม่ใช่มวยไทยได้ซึ่งทางคณะกรรมการโอลิมปิกเกมแห่งประเทศไทยก็เข้าใจในจุดนี้เป็นอย่างดี ทางอิฟมาได้ทำหนังสือแจ้งไปยัง 6 ชาติที่เป็นสมาชิกเป็นที่เรียบร้อย ได้แก่มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และก็ไทย ว่าถ้าหากส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์จะมีบทลงโทษด้วยการแบนห้ามเข้าร่วมการแข่งขัน หรือกิจกรรมใดๆของอิฟมาอย่างน้อย 1-2 ปี ส่วนอีก 2 ชาติที่ไม่มีสมาคมมวยอย่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้และก็อีก 3 ชาติที่ไม่ได้ขึ้นกับทางอิฟมาอย่างเมียนมาลาวและกัมพูชาต้องรอดูจุดยืนของพวกเขากันอีกครั้ง ซึ่งตามระเบียบนั้นจะต้องมีชาติที่เข้าร่วมอย่างน้อย 4 ชาติจึงจะจัดแข่งขันได้ แต่เป็นที่แน่นอนแล้วนะว่าทั้ง 6 ประเทศอยู่กับอิฟมาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะผมเป็นแต่ว่างานนี้กุนขแมร์นะฮะอาจจะกลายเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้จัดอยู่ในซีเกมในครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะจบเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทุกคนต้องทำยังไง มาริโอเผยกิเลนต้องผ่านช่วงลำบากไปให้จงได้ โดยกุนซือทัพกิเลนพยองเผยว่าทุกคนต่างก็รู้หน้าที่ก่อนเกมดวลปราสาทสายฟ้า โดยมาริโอยูลอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทอง เผยความพร้อมก่อนจะเปิดบ้านดวลกับทางบุรีรัมย์ศึกไทยลีกนัดสัปดาห์ที่ 19 โดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยได้ว่าที่ผ่านมาเราเจอบิ๊กแมตช์มาอย่างต่อเนื่องสำหรับเกมต่อไปแน่นอนว่าเรานั้นต้องหาทีมดีที่สุดและกลับมาเอาชนะให้จงได้ ตอนนี้เรามีแค่เกมในลีกอย่างเดียว มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะต้องพยายามเอาชนะและกลับมาเพื่อจะเรียกความมั่นใจในครั้งนี้ โดยเกมกับทางเชียงรายนี้ผมมองว่าเรานั้นเล่นได้ดี และมีโอกาสมากมาย ผมเชื่อว่านักเตะของเราทุกคนนั้นพร้อมแล้ว ที่จะเจอกับบุรีรัมย์ผมมองว่าผมไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นอะไรพวกเขาทางนั้น เพราะทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญของเกมเกมนี้ เราต้อง พยายามเอาชนะบุรีรัมย์แม้จะรู้นะว่าเป็นงานที่ยาก เราเพิ่งจะแพ้พวกเขาในบอลถ้วยมา แต่เราก็จะสู้พวกเขาให้จงได้ และมีโอกาสในเกมนี้เราจะต้องทำให้ได้เต็มที่ ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำให้ดีกว่านี้ เกมนี้ไม่มีอะไรต้องคุยกันก่อนเกม ในเรื่องของการกระตุ้น เพราะผมเชื่อว่าทุกคนต่างก็รู้หน้าที่กันอยู่ดีอยู่แล้ว และรู้ว่าเกมนี้สำคัญกับทีมของเราแค่ไหน รู้ว่าต้องทำอะไร และไม่จำเป็นต้องกระตุ้นนะ ตอนนี้เราไม่ได้วางเป้าหมายอะไรเลย เราไม่มีเกมบอลถ้วยแล้ว หน้าที่ของเราหลังจากนี้คือการทำตรงนี้ให้ดีสุดในทุกเกม โฟกัสของเราตอนนี้คือการเจอกับทางบุรีรัมย์และต้องเอาชนะให้จงได้ เช่นเดียวกับเกมอื่นๆที่เราจะต้องทำให้เต็มที่ เล่นฟุตบอลดีที่สุดนะฮะ พยายามทำให้ทีมและนักเตะแต่ละคนมีผลงานที่ดีขึ้น และลงไปเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนาน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก เราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีสุดในเกมนี้ เพราะนี่คือเกมในบ้านของเรา เราต้องทำให้ดีเพื่อแฟนบอลของเรา สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองนั้น จะพบกับทางบุรีรัมย์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS ผลิตครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ